ทำคลิปแบบนี้เขาทำยังไงจาน อ่า ทำคลิปเร็วๆแบบนี้นะครับ ทำได้ทำง่ายๆ อ่า ตามมาดูครับ เดี๋ยวผมพาไปทำ ไม่ยากเลย มา มาดูกัน เราเข้าไปทำที่แอป CapCut กันนะครับ อ่า เข้าไปที่แอป CapCut และไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เอาอะไรเนี่ย เพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ อ่า ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามา หาคลิปที่เราจะทำ สมมุติเราจะทำคลิปตัวนี้ อ่า เราจะทำคลิปตัวนี้นะ อ่า เพิ่มเข้าไปครับ ไม่ยากเลย เพิ่มเข้าไปปุ๊บ อ่า เราก็ไปกด กดค้างไว้ กดคลิปค้างไว้นะ กดคลิปค้างไว้ เห็นตัวนี้ไหมครับ ความเร็ว อ่า เห็นไหม ตรงความเร็วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนให้ขยับขึ้นนิดนึง อ่า เห็นไหมทีนี้ความเร็วเนาะ อ่า ขยับลงนะ จะได้ชัดๆ อ่า กดเข้าไปตรงที่ความเร็วเลยนะครับ กดเข้าไปตรงที่ความเร็ว กดเข้าไปเลย อ่า เราเห็นตรงที่ปกติไหม ปกติตัวนี้ก็คือมันจะทำให้ทั้งคลิปเลย แต่เราไปกดตรงที่โค้งนี่นะครับ กดฝั่งนี้นะ ฝั่งขวามือนี่นะ กดฝั่งนี้นะ กดคำว่าโค้งนะ กดเข้าไปเลย เพราะเราจะทำ ทำแค่แบบนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ อ่า และเราไปกดกำหนดด้วยตัวเองตัวแรกนะครับ ไปกดกำหนดด้วยตัวเองคือตัวแรก กดเข้าไปเลยเห็นไหมครับ กดเข้าไปเลย กดแก้ไข เห็นเส้นปะไหมครับ เส้นปะนะครับ เราก็ไปเลื่อน เลื่อนเอา เลื่อนเส้นปะ ให้มันเร็ว อ่า เห็นไหมครับ ไปเลื่อนเส้นปะเอา เลื่อนใหม่นะครับ นะครับ เลื่อนใหม่อีกนะครับ ครับ ถ้าได้แบบนี้แล้ว ก็กดเครื่องหมายถูกต้อง กดเครื่องหมายถูกต้อง อ่า แล้วก็กดเซฟ กดเซฟออกไป กดเสร็จสิ้น แล้วออกไปเลยนะครับ ออกไป ไปดูที่คลังรูปภาพและวิดีโอเรา อ่า คลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้ว อ่า ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ